สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจินและรายการ Ad Quiz นะคะที่จะมาตอบปัญหาในการทำโฆษณา Facebook หรือว่าช่วยให้ธุรกิจของเราเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้นะคะคำถามจากเพื่อนๆนะคะ ที่ถามเข้ามาก็คือว่า Facebook ใช้เกณฑ์อะไรลบบัญชีปลอมมาฟังกันในคลิปนี้ค่ะ สำหรับเกณฑ์นะคะที่ Facebook เนี่ยใช้นะคะในการลบบัญชีปลอมนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า Facebook เนี่ยเขาจะพัฒนา AI นะคะหรือว่าพัฒนาระบบอัตโนมัติของเขานะคะ ที่นำมาใช้นะคะในการลบบัญชีปลอม หรือบัญชีที่ไม่ตรงตามเกณฑ์การใช้งานของ Facebook นะคะไม่ว่าจะเป็นอายุต่ำกว่า 13 ปี หรือว่าบัญชีที่ไม่มีผู้เล่นนะคะ หรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยที่อาจจะสร้างการหลอกลวงให้กับผู้ใช้งานคนอื่นนะคะ ซึ่ง 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ Facebook เนี่ยเขาก็ได้ประกาศเพิ่มเติมว่าเขามีการอัปเดตนะคะ ตัว AI นะคะที่จะช่วยดักจับบัญชีปลอมนะคะ1นะคะก็คือข้อมูลที่เรากรอกลงไปนะคะ Facebook เนี่ยเขาจะมีการแมทข้อมูลหรือว่าการจับคู่ข้อมูลนะคะ ว่าข้อมูลที่เราเคยกรอกไปเนี่ยมันมีการทับซ้อนหรือไปซ้ำกับใครไหมหรือว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะคะ หรือเคยโดนปิดโดนจำกัดมาก่อนหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ย Facebook เขาก็จะเอาเก็บไว้ในฐานข้อมูลของเขา และถ้าใครนะคะที่โดนปิดไปนะ ไม่ว่าจะเป็นปิดใช้งานโดนจำกัดผิดนโยบายยิงแอดนะคะ ข้อมูลจะยังอยู่ใน Facebook ในระยะเวลาหนึ่งนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะเก็บนานกี่ปี แล้วแต่บทลงโทษ แต่ถ้าเราเนี่ยกรอกข้อมูลเดิมลงไปนะคะ ข้อมูลนั้นเนี่ย Facebook เขาก็จะจำกัดได้เหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นใครที่โดนปิดบัญชีไป อย่าใส่ข้อมูลเดิม ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลนะคะ ถ้าใครใส่ลงไปแล้วมันโดนปิดนะคะ ก็จะโดนปิดซ้ำอีกนะคะ2นะคะ ข้อมูลที่ลงโพสต์ บางทีนะคะ เราอาจจะลงโพสต์ไปทางเพจทางไทม์ไลน์ส่วนตัวนะคะ Facebook เนี่ยเขามี AI ที่คอยดูด้วยนะคะว่าโพสต์ที่เราลงไปเนี่ยผิดนโยบายไหมและโพสต์ที่เราลงไปเราโพสต์เกี่ยวกับคำพูดอะไร และที่สำคัญโพสต์เราเนี่ยไม่ใช่แค่ข้อมูลที่ Facebook เนี่ยคอยดักจับนะคะ เพื่อนคนอื่นที่มาโพสต์กับเราอะค่ะ จะเป็นตัวยืนยันว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น จินเนี่ยเปิดเฟซขึ้นมานะคะ แล้วจินก็มีการแบบไป add เพื่อนนะคะ เขาก็จะดูว่าเพื่อนที่เรา add หรือว่าคนที่มาคุยกับเราเนี่ยสนิทกับเราจริง ๆ หรือเปล่า ข้อความตอบคอมเมนต์เนี่ยเป็นคนจริงหรือเปล่า ฉันบางคนบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยมีตัวตนจริงนะ เราเนี่ยมีข้อมูลใส่ถูกต้องไม่เคยโดนปิดมาก่อนทำไมเราถึงโดนปิด เพราะ Facebook มองว่าข้อมูลคนที่มาคอมเมนต์หรือว่าเพื่อนเราใน Facebook ที่ไม่มีอะค่ะ เวลาเราเกิดการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างหรือลงโพสต์เราจะโดนจำกัด เพราะเนื่องจากเราไม่เคยมีเพื่อนหรือไม่เคยลงโพสต์มาก่อน ฉะนั้นการแก้ไขคือเราควรลงโพสต์เป็นประจำแล้วก็เราควรจะมีเพื่อนที่ตอบคอมเมนต์นะคะ เป็นเพื่อนกันจริงๆใน Facebook 3 นะคะก็คือข้อมูลจากแพลตฟอร์มอื่นมายืนยันอย่างเช่น จินอาจจะสมัครใช้แชทบอทโปรแกรมหนึ่งหรือไปสมัครการใช้งานโปรแกรมอื่นๆนะคะ แล้วล็อกอินด้วย Facebook Facebook จะดึงข้อมูลจากแพลตฟอร์มอื่นๆ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆเนี่ยมา match กับข้อมูลในบัญชี Facebook ค่ะ ถ้าเรานะคะลงข้อมูลไม่ตรงกันอย่างเช่น เมลที่ลงกับโปรแกรมนั้นกับเมลที่เราลงสมัคร Facebook นะคะไม่เหมือนกัน Facebook จะจำกัดบัญชีการใช้งาน Facebook ของเรา หรือนะคะเราเนี่ยใช้ข้อมูลนะคะบัตรเครดิต ข้อมูลชื่อนามสกุลไม่ตรงกันนะคะ เมื่อเราเนี่ยล็อกอินหรือว่าเข้าใช้งานโดยใช้ข้อมูลจาก Facebook นะคะ หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นพันธมิตรนะคะ อย่างเช่น IG เอยนะคะ Messenger อื่นๆเอยหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นที่ต้องการข้อมูลเดียวกัน หรือใช้ข้อมูลชุดเดียวกัน แต่ว่าข้อมูลนั้นไม่ตรงกันค่ะ Facebook เนี่ยก็จะบล็อกการใช้งานของเราก่อนนะคะ ฉะนั้นการที่เรามี Facebook เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ยากนะคะ แต่มันจะใช้งานได้จริงเนี่ยเราต้องมีตัวตนจริง ยืนยันตัวตนจริง ฉะนั้นวิธีการแก้ไขคือ 1 เราต้องสมัครด้วยข้อมูลจริงของเรานะคะ ที่ตรงกับข้อมูลจริงที่สุดนะคะ 2 ก็คือถ้าเราโดนปิดบัญชีไปแล้ว เราไม่ควรใช้ข้อมูลชุดเดิมในการกรอกลงไป แล้วก็ถ้าเรามีเพื่อนใน Facebook นะคะ เราควรจะตอบปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ และที่สำคัญคือเราต้องมีการเคลื่อนไหว เพราะ Facebook มองว่าถ้าบัญชีจริงเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่ามีการแบบปฏิสัมพันธ์เนาะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นไปได้ อย่าเอาบัญชี Facebook ค่ะไปลิงก์กับโปรแกรมอื่นๆ เพราะว่ามันมีการตรวจสอบ 2 ชั้น 3 ชั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยุ่งยากนะคะ ถ้าเราป้อนข้อมูลไม่ตรงกันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยิงโฆษณานะคะ ไปเตรียมบัญชีตัวเองให้พร้อมค่ะ